สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำผัดไทยห่อไข่ เส้นผัดไทยเหนียวนุ่ม ซอสรสชาติอร่อยทำง่ายๆ พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เกลี่ยๆให้ทั่วๆครับ แล้วให้เราเตรียมไข่ไก่เบอร์สองมาสามฟอง ตอกไข่ออกแล้วตีให้เข้ากัน เราจะใช้เป็นไข่ที่ห่อผัดไทยนะครับ พอกระทะร้อนแล้วเทไข่ลงไปได้เลย แล้วก็ล่อนไข่ไปทั่วๆกระทะครับ พอไข่สุกแล้วก็นำไปลอกออกครับ พอเราลอกออกมาแล้วก็ใส่ชามไว้ก่อนครับ จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ไปทำผัดไทยได้เลย ก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนำกุ้งขาวลงไปผัดให้สุก วันนี้จะใช้หกตัวนะครับ ก็ให้เราแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกแล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย สาเหตุที่แจ็คผัดกุ้งก่อนก็เพราะว่าถ้าเราผัดไปพร้อมกับผัดไทยเลยเนี่ย กุ้งเขาจะแข็งครับ พอกุ้งสุกได้ที่ให้เราตักขึ้นพักไว้ก่อน แล้วใส่หอมแดงสับลงไปสองช้อนโต๊ะ เจียวให้หอมเลยครับ พอมีกลิ่นหอมแล้วใส่เต้าหู้แข็งหั่นเต๋าลงไปสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยไชโป๊หวานสับสองช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่เส้นจันทร์ลงไป เส้นจันทร์นี้จะก็แช่น้ำไว้นะครับ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ใส่ซอสปรุงผัดไทยตาโลโบลงไปครึ่งซอง ใช้เป็นขนาดซองหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ ใส่ครึ่งซอง เขาก็จะแถมถั่วลิสงคั่วป่นมาด้วยนะครับ ใส่น้ำซอสลงไปครึ่งซองนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เนื้อซอสเขาจะเป็นแบบเข้มข้นนะครับ ทำให้ง่ายต่อการผัด ไม่มีส่วนผสมของผงชูรสและวัตถุกันเสีย พอเส้นเริ่มนิ่มก็ให้เราใส่ถั่วลิสงป่นลงไป ใส่แค่นี้พอครับ ตามด้วยกุ้งแห้งหนึ่งช้อนโต๊ะ กุ้ยช่ายหั่นท่อนสามต้น ถั่วงอกหนึ่งร้อยกรัม คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วให้เราตอกไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟอง ยียีไข่ไก่ให้แตกครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดแก๊สได้เลย วางกุ้งลงไปก่อนเลยครับ ตามด้วยเส้น แล้วก็ห่อปิดครับ นำจานมาครอบได้เลยครับ เปิดออกครับ แล้วก็วางมะนาวลงไปครับ ถั่วลิสงป่น พริกป่น น้ำตาลทราย กุ้ยช่ายสองต้น ถั่วงอกดิบเล็กน้อย ทีนี้ก็กรีดเปิดหน้าไข่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองชิมแบบไม่ปรุงดูนะครับ โอ้เส้นนุ่ม น่าทานมากๆเลยครับ กลิ่นหอม อืม เส้นเหนียวนุ่มมากๆเลยแล้วรสชาติเนี่ยก็อร่อยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับออกมาเป็นผัดไทยที่เปรี้ยวหวานลงตัวมากๆเลยครับเพียงแค่ใช้ซอสผัดไทยตาโลโบจบในซองเดียวทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ